คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน
ฮะ
ผมว่าไม่ได้ยินเสียงใครฮัลโหลครับได้ยินผมไหม
สี่สิบบาทประมาณสี่สิบบาท
ได้ยินผมไหมครับ
ผมได้ยินคนที่ถามอยู่ครับ
อ่าโอเค
ไม่มีใครใครจะซื้อ บี เอ็น บี อ่ะผมขายให้ก็ได้
อีกสองนาทีนะ
เฟซผม
สองนาทีนะ
เนี่ยผม
ขายให้ผมห้าพันได้ไหมห้าพันบาท
อ่าเนี่ยทักเฟซผมมาเดี๋ยวผมโอนให้ก่อนเลยเนี่ยผมผมไอ้นี่ไว้แล้วอ่ะในแชทอ่ะ
โอ้จีนมาโหดมาก
เดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ย
เนี่ยไม่ทันแล้วผม
ได้ผมเนี่ย ไม่ได้ทันแล้วเนี่ย
มีมีมีแค่กดจอยเข้ามาก่อนไหมถ้าแค่ซื้อ บี เอ็น บี เผื่อตีระหว่างทางก็ค่อยทำก็ได้
อ่า
นี่พอถึงเวลาก็ตีกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับถึงเวลาก็กดเลยครับ
มันจะตัดไปหน้าตีครับหรือว่าไง
กดดูตรง battle ครับ
จอย ตรง view button จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับก็กด join battle เข้าไปแล้วเริ่มกดได้เลย
มีใคร swap EPK ไม่ได้บ้าง
ได้นะยิบติดเหรอ
อืมมันติดสงสัย บี เอส ซี เน่าอ่ะมัน pending นานมากเลย speed ก็ไม่ไป
ลอง refresh ดู
สิบวิครับ
อีกหนึ่งนาทีครับผมเอาชนะจีนให้ได้อะไม่ได้
อีกห้าวิครับจอยนะมันเหลือห้าวิครับ
สิบวิ เริ่มครับ
มัน swap ไปอยู่พี่แม่งรอทัน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ทันจะ
เลือดแปด
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเข้า
อะไรล้านก็ไม่รู้
โหเลือด
โดนแบบ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนับตีก่อน
สรุปมันไม่ทันใช่ไหมพี่
ไม่ทันแล้ว
เริ่มแล้วครับเดี๋ยวหน่วย
เริ่มแล้วครับเข้าไปตีได้เลยครับ
ร้อยพันหมื่นแสนล้านเลื่อนเลือดแปดสิบกว่าล้านครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ผมยังไม่โดดไม่ขึ้นเลย
ไหนไหนบอกตีได้ทุกห้านาทีไงวะทำไมเขาดาวมันแค่นาทีเดียวเองอะ
จริงเหรองั้นตีเลยครับ
ชิบเป่งแล้วไง
เดี๋ยวแก๊สไม่จะพอไหมเนี่ย
แก๊สไม่พอนึก
กูดาวแค่หนึ่งนาทีเหรอโหแล้วลงมา
โอ้โห
ไหนบอกห้านาทีวะเนี่ย
มันบอกในนั้นว่าห้าครับผม
กูหาแก๊สก่อน
แล้วเนาะผม cooldown สองนาทียี่สิบนะ
เนี่ยกูได้แล้ว
เดียวนะ
มันสุ่มปะเนี่ย cooldown เนี่ย
ตีไปเลยครับตีไปเลยครับ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ไม่
สู้สู้
ไม่นาน
ให้ได้ให้ได้
อย่างไว
พี่แต่ของผมมันขึ้นอ่ะไม่ทันละจอยเด้งออกเอ้ยแต่มันเสียเงินไปแล้วอะออกได้ดิ
เอ้ยเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงก็มีรอบใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่เราไม่เล่นนะเราเล่นแค่นี้ก่อนแล้วเรานัดอีกทีหนึง
เนี่ยตีได้อีกแล้วครับนาทีเดียวครับ
ครับก็ต้องตีครับทำอะไรไม่ได้
ทำไมผมสองนาทีอะแปลก
ตีแล้ว
ไม่รู้เลยตีตีรอบแล้วเนี่ย
เออกดตีแล้วเดี๋ยวเราแก๊ส
ตีครับผมตียิ่งตีเยอะยิ่งได้เยอะครับผมตีไปเลย
ใช่ครับ
ตีได้
ยิ่งตียิ่งได้นี่ตายเร็วเนี่ยตายเร็วเนี่ย
ตายเร็วครับตายเร็วแก๊สแก๊ส
สี่
เฮ้ยมัน delay
สี่ไม่เด้งแล้ว
มัน delay นานแล้วเนี่ย
ตรงนี้โหลดโหลดโหลดบิตมาไหมเข้าแล้ว
ครับได้ครับ
เจ็บแมน
อะไร
โอ้ได้แปดสิบล้านเนี่ยเท่
แปะแปะน่าจะแปะหน่วยร้อยพันหมื่นแค่หลักล้าน
เฮ้ยทำไมของผม delay นานจังเลยมันขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ย
refresh ครับ refresh สักทีหนึ่งมันจะเข้าไปแล้ว
อย่างนี้แม่งได้กลับมาเยอะนะไอ
เออมันมัน cooldown ไวจังอ่ะ
เยอะ
แล้วผมลงไปซะเยอะเลย ตีไม่ทัน
ทันไหม ตอนแรกมันบอกห้านาทีตาม white paper
จริงๆลงแค่ห้าหกลำก็พอแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ลงไปสาม
นั่งกด
สองลำ
กดเยอะเลยลงลงไปเยอะกดไม่ทัน แก๊สหมดด้วย
ผมห้าลำเนี่ยเวียน
สามสิบลำอะ
ตีไปครับตี
คุณอาร์ตเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ลองจริงๆแล้วรอบนี้จะคืนทุนหรือเปล่าแบบชาวสี่พันเก้าอย่างที่ผมบอกไป
ผมว่าคืนทุนนะทำไปเล่นไปถ้าตีไว
เน้นเน้นตีไม่เน้นอะไรอะไรไม่เน้นหวดล้านเอาแบบเอาชัวร์
ไอ้ผมว่าคืนทุนไวนะทำไปเล่นไปเนี่ย
เป็นไรแอม
จะคืนแล้วเนี่ย
ใช่พร้อมจอเนี่ยสองเครื่องนะตอนเวลาจะแบบเข้าเว็บอะไรนะมันไม่เห็นเข้าอ่ะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ
โอ้แม่ random ด้วย สู้ครับสู้ครับ
มัน random
จริงครับผม ขอ mystic ขึ้นตอนสุดท้ายพอไม่ได้อะไรมาก
มันปรับดอลเหลือเก้าห้าป่ะ
ตอนตอนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับจะเป็นร้อยเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
มันมันเหมือนเหมือนมันจะปรับเหลือเก้าห้านะ
แจ้งจากข้อมูลจากไหนครับเว้ยอันนั้น
คนนี้พยายามตีเยอะครับแล้วมันจะได้คืน
ไอ้
ไอ้ค่าสมัครของคุณจะได้คืนหมดเลยครับพยายามตีเยอะ
แต่สมัครจะได้คืนเลยนะตีเยอะ
เดี๋ยวนะของใคร cooldown ประมาณสองนาทีบ้างไหม
ผมผม
ผมสี่สิบวิตัวเลยผมสี่สิบวิตัวเลย
มัน random
เออสี่สิบวิผู้ผิดผู้ผิดสี่สิบวิ
คนละสิบวิ
ของผมนาทีหนึ่งเป๊ะเลย
ที่มันคือนาทีหนึ่งผมว่ามันก็วิ่ง
ได้มาประมาณ
ตีเลยครับวิครึ่งหลอดแล้วนะ
มันตาม เอ็ม พี ครับของผมห้าสิบวิผมใช้ห้าพันหนึ่งน่าจะ
ผมว่าตีเยอะๆนี่ได้คืนเยอะนะดูดิ
อ๋อผมสี่พันเก้าอาจจะสี่สิบเก้าวิมั้งทั้งนั้นไม่รู้เหมือนกันนะ
มันขึ้นกับ damage ตีแหละถ้าตีแล้วไม่โดน
มาสองนาทีแล้วเนี่ย
สี่พันเก้าผมสี่สิบวิทุกลำเลยผมลงไปสี่ลำ
ก็อย่างนี้มัน random เหรอมัน random cooldown เหรอ
ไม่รู้สิ
สี่สิบวินะ
ไอ้คืนไวนะจริงๆถือว่าลงลงทุนไม่ไม่เยอะนะเพราะว่าเราได้กลับคืนมาเยอะพอสมควรเนี่ย ได้ลุ้นนะครับถ้าได้ตีนะแต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้
โอ้นี่นี่แม่งตีมั่วเลยเนี่ยกูดาวไวขนาดนี้ตีกันยับ
หมุนหกลำแบบพอผมว่า
นี่ผมไม่ทันเหมือนกันนะห้าห้าลำผมกดไม่ทันอ่ะ เฮ้ยเอาแล้วอ่ะสามล้านแล้วอ่ะ ใช่ปะวะ
เนี่ยไม่ไม่ไม่ถึงสิบนาทีจบแน่นอน
ใช่ครับ
จะจบแล้วเนี่ยสามสิบล้านแล้ว เออดู อี พี เค ที่ได้นี่คือดูข้างล่างใช่ไหมครับตรงที่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
รันเวลายี่สิบเนี่ยใช่ปะรันเวลา
ผมได้มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมได้มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะไม่รู้ว่าได้ครับผมป่ะแต่ค่าสมัคร
แต่บางลำตีไม่ก็ไม่ค่อยได้ไม่ถึงนะ
อะไรนะ
อี พี เค ที่ได้มาจากตีอ่ะจาก damage ที่ตี
เฮ้ยน่ากลัว
สองนาทียี่สิบของผม อะไรวะ
บางลำก็ไม่ได้ครับอยู่ตำแหน่ง
กดเข้าไป โอ้ยเลื่อนมังกร
โอ้ยลงเร็วว่ะ
มันจะวนพอดีเหรอวะช็อตล้าน
ขอให้ได้เถอะ
ว่าต้องรอแล้วมั้ง
เตรียมรอแล้วนะเตรียมรอแล้วยังไว้อีกได้ได้ทีนึงแล้วค่อยรอละเตรียมผมว่าได้ทีนึงแล้วเตรียมรอละ
Hello how are you doing Wow
เฮ้ยโอ้ยลงไวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวลงโคตรไวเลย
ฮัลโหลได้ไหมครับ
อินละ
ได้ยินครับ
ผมว่าได้ทีนึงแล้วก็เตรียมร้านเลย
ถ้าลงสองลำนี่มัน
ใช่
ก็ต้องเสียค่าสมัครสองลำ
เป็นคำอังกฤษอ่ะคนไทยก็เอาไป
เดี๋ยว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 เรื่องสมัครคุยหลังนี้นะเดี๋ยวผมขอเตรียมเรื่องร้านก่อนนะเหลือเหลือหนึ่งหนึ่งจุดสี่ M นะเตรียมนะ
ทันเหรอวะเดี๋ยว
ครับ
เตรียมนะครับ
ผมกดตีไปสามลำแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้อีกลำหนึ่งแล้วกันเผื่อไม่ทัน
ผมรอแล้วผมรอ
โอ้ยเก้าแสน
ไปติดไหม เดี๋ยวไม่
เก้าแสนนะเก้าแสนนะเตรียมร้านนะ แต่เอาเองกันเองนะครับผมก็ไม่รู้จังหวะกลางเหมือนกัน
ไม่มีใครกดเลยอยากแม่
เฮ้ยเจ็ดแสนแล้วมาลดทีละสองแสนนะสังเกตป่ะลดทีละสองสามแสนนะ
แสนแล้วห้าแสนแล้ว
เตรียมนะเตรียมร้านนะเตรียมร้านนะ
ต้องร้านที่จังหวัด
จังหวะสักสามแสนนะจังหวะสามแสนสองแสนว่ากดกดได้เลยมันตุ้มตุ้มตุ้มแน่นอนเอาให้ได้เลยครับมีทิกขึ้นมาเฮ้ยเตรียมแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงเนี้ยรอได้เลย
เอาเองกดเลยกดไปเลยจังเอียดเลย
กดเลยได้นะจริงนะกดกดเลยนะใครได้ละแสนแล้วกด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 เลยครับกดเลยครับ
เร็วเร็วเร็ว
กดเลยครับกดเลยครับ
สามพันเริ่ม miss แล้วนะเริ่มมี miss ขึ้นแล้วนะ
แพ้ว่ะจีนได้
เอาจีนได้
จีนได้
ผมแม่งฟุกไปปะเนี่ย
จีนโอมิส
จีนเดียวเลยอ่ะอุ้ยเราเรามิดกันบานเลยบริษัทเราดิ
เป็นจีนอะไรอ่ะไอ้กิวเล็กด้วยนะไม่ใช่กิวใหญ่
กิวเล็กได้เหรอ
ใช่ครับ
กิวเล็กได้เหรอ
ไม่ใช่กิวใหญ่
กดเข้าไปสามสิบสอง เอช พี
สามสิบสอง เอช พี เอง
ตีไม่เป็นนะคนไทยนะ
ผมแม่งดวงที่เชี่ยจีนเล็กได้เหรอ
จีนเล็กจีนเล็ก
ใช่ไม่ใช่จีนใหญ่ครับ
ได้เชี่ยไม่แล้วของเราดูดิของเราก็ได้มิสองอันเราก็จะได้เลยว่ะเห็นปะ
เรามิดไปสี่รอบนะครับ
ดู detail อะดูมิดสี่รอบดูดินั่นน่ะของเราขึ้นหมดเลยอะนั่นน่ะสองลำเห็นปะโอ้ย
เดี๋ยวต้องได้ต้องได้
สรุปขาดทุนค่าสมัครไง
แต่ว่าได้คืนมาคนละเท่าไหร่ลองลองดูดิได้คืนมาเท่าไหร่
ดูตรงไหนว่าได้เท่าไหร่นะครับอ๋อผมได้หกสิบสองเองได้หกสิบสอง อี พี เค
ดูตรงไหน
นั้นต่อลำเออ
ดูตรงไหนอะ
ตรงตรงตรงหน้า
เราไปกดที่ view history ครับ
ใช่ใช่
ที่ไหนนะครับ
เราไปกด view history ข้างบนเลยมันมันจะบอกว่าได้
แชร์จอได้ไหมพี่แชร์จอได้ไหมครับ
ไอ้ตรงที่มันเขียนว่า my reward ใช่ไหมครับ
ขวาบนครับขวาบน
ใช่ครับใช่ครับมันจะมีแท่งนั้นมันจะขึ้นมาแค่ bonus pool
อย่างนี้ my reward ผมได้สี่ร้อยยี่สิบสองยี่สิบเก้าก็มันก็ได้แค่นี้ใช่ไหมครับแต่เราเบ็ดกลับไปเบ็ดกลับไป
ไอ้เนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
แล้วอีกทีนึง
ตรงไหนนะ
reward ดูขวามือบนครับคุณดูคุณดูที่มังกรนะคุณจะเห็น view history อยู่ขวามือบนเห็นปะ
จีนกิวนั้นมีกี่คนวะน่ะ
โอ้รวยเลยอ่ะ
มันขึ้นแค่ winner เดี๋ยวนะ
กิวไม่ใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
โอ้โห
มันดูกลับมันดูไม่ได้ใช่ไหมว่าของมันมีกี่คนอะไรไงไม่ได้ดูชื่อนี้
ดูไม่ได้ครับแต่ไม่ใช่กิวใหญ่
กิวนี้เล็กมากอ่ะกิวนี้ไม่โอ้เล็กกว่าเราเยอะ
คุณอาร์ตแชร์หน้าจอดูหน่อยได้ไหมของผมทำไมมันไม่ขึ้น
พี่ต้องกดกลับก่อนพี่แล้วค่อยมันจะอยู่ขวามือ
ไม่ใช่กิวใหญ่ด้วยครับกิวใหญ่กิวใหญ่แพ้ขาดทุนยับกิวเราว่าขาดทุน
โอ้โห
แต่ว่า
น้อยใช่ครับขาดทุนน้อยมาก
ครับก็สำหรับสงครามมังกรนะครับ ก็จบลงแล้วนะ กิลที่เป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็เป็นกิลเอ่อกิลจีนนะครับ แอดก็อ่านไม่ออกนะว่า <laughs> เขียนว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวลองแปลดูนะ Copy ไม่ได้อีก ก็นี่นะครับ มังกรนะตีตายเร็วมากเลยนะครับ หลังจากเริ่มเขาจะมี cooldown มังกรสามชั่วโมงนะ พอเปิดปุ๊บคนก็รุมตีกันครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ มังกรก็ตายเลยนะครับ กิลที่เป็นกิลที่ลัดมังกรได้นะ เขาได้ไป หกหมื่น กว่า อี พี เค นะครับ หรือตีเป็นเงินราวๆหนึ่งล้านกว่าบาทเลยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่กิลจีนที่เป็นกิลที่แอดไปจอยด้วยนะ ไม่ใช่กิลจีนกิลใหญ่ที่แอดไปจอยนะ เป็นกิลเล็กๆด้วยนะครับ เขาลัดได้สำเร็จนะ นี่นะครับ คือ damage ที่เขา ตีได้ต่ำที่สุดนะ ก็คือเป็นคนลาดไปนะครับ นอกนั้นก็จะมีตี miss นะครับ ก็คือตีไม่โดนนะ ก็คือกดไปแล้วแต่เลือดมังกรหมดนะครับ แอดก็กดไปแล้วตี miss ไปรอบหนึ่งนะ กิลคนไทยเราเนี่ยตีกันโดนเยอะนะครับ เนี่ยครับ ตีคนไทยเนี่ยตีโดนกันเยอะนะครับ หลอดสุดท้ายนะ แต่ว่า เขาจะดูที่ damage ที่น้อยที่สุดนะครับ ในในหลอดสุดท้ายนะ แล้วเขาก็มาแสดงให้ดูนะ อ่า เป็นกิลคนจีนนะครับ แล้วก็ แอดตีไปสามลำนะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อี พี เค นะครับ ได้กลับมาเกือบจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ของยอดที่สมัครไปนะครับนะ เพราะเมื่อคืนสมัครไป ส่วน อี พี เค ที่ได้มาตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ โอ้ก็ได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าจะได้ได้คุ้มจริงๆนะครับ แอดมองว่าต้อง ต้องเป็นทีมที่ชนะนะ ได้เยอะจริงๆนะครับ อันนี้คือเขาจะได้เนี่ย หกหมื่น เนี่ย เขาจะไปหารจำนวนคนที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะ เพราะว่ารอบต่อไปนะครับ อีกประมาณบ่ายสองนะครับ มังกรถึงจะ ออกมาให้เราตีได้อีกนะอ่าแล้วช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่เปิดรับสมัครกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีคนสร้างขึ้นมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเคลมรางวัลกันนะครับ วิธีเคลมรางวัล หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตรงนี้นะที่เรา Attack Bonus Pool นะครับ ก็ไปตรงที่ View History นะครับ จากนั้นนะครับก็ นี่นะครับ คลิกที่ปุ่มเคลมได้เลย โอเคนะครับ หลังจากเคลมแล้วนะ Reward ก็จะเข้ามายังกระเป๋า Wallet ของเราเลยนะครับ นั่นก็คือกระเป๋า MetaMask ของเราเลยนะ ไม่ต้องผ่าน ในส่วนของกระเป๋าเคลมนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีทีมคนป่าอยู่ในรหัสนะ มีแต่ฟรีก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมจอยได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของกราฟ อี พี เค กันบ้างนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะ กราฟมีการทุบลงมาอย่างรุนแรงนะเมื่อคืนนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่ามีการเทขายลงมานะ แต่ถ้าใครที่ซื้อ อี พี เค ไว้แล้วก็สมัครเลยนะครับ ก็จะไม่มีผลอะไรนะ แต่ว่าเห็นในกลุ่ม Discord นะครับ บางท่านนะที่เขาซื้อไว้เมื่อคืนนะ แล้วคิดว่ามันจะขึ้นนะ กราฟดันลงนะครับ ก็เลยต้องเสียค่าสมัครเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าถ้ากราฟลงนะครับ ค่าสมัคร อี พี เค มันก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าซื้อในณเวลานั้นเนี่ย มันก็จะเป็น Oracle นะ ก็จะใช้ยอดเท่าเดิมนะ ค่าสมัคร หกสิบ ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็มีการยกตัวขึ้นมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอให้กราฟกลับขึ้นไปแล้วค่อยสมัครใหม่นะ ตอนนี้ก็ให้คนที่เทรดเขาซื้อกันไปก่อนนะ เนี่ย ตอนนี้ยอด volume การซื้อก็เข้ามาเยอะนะครับ volume การซื้อเริ่มเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวแอดอาจจะไปซื้อเก็บไว้นะครับ ไปเก็บของหน่อยละกันนะ ไป เก็บของสักหน่อยโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอการนัดจากกิลของคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะตีช่วงไหนนะ ก็อาจจะต้องเลือกเวลาตีนะครับ ว่าจังหวะที่ทีมจีนเขาหลับแล้วอะไรประมาณนี้นะ เห็นในกลุ่มครับ ก็แจ้งกันประมาณนี้นะ ก็เพื่อที่จะลาดมังกรให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ แอดก็จะทำการบันทึกการตีมังกรอีกเช่นเคยนะ จะเป็นช่วงไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการตี Dragon Slayer นะ สวัสดี Money All Day ทุกท่านครับ